นี่ตอนนี้ผมอยู่ใน Game Killing Floor 2 นะครับจะมาลองโซโล่กันนะครับ Killing Floor 2 เป็น
Some people say my life is in a rut.
Game แนวยิงเป็น wave ๆนะครับ เราจะอยู่ในพื้นที่แบบจำกัด แล้วก็ wave หนึ่งก็จะมีร้านค้าเปิดให้เราวิ่งกันไปซื้อของให้ไว ฆ่าพวก มนุษย์ทดลองพวกนี้ เราจะได้เงิน EXP มาอัพ skill
Good start. Now finish the job.
เหมือนกับภาคที่ผ่านมา
Allez.
Killing Floor 1ยังคงความเป็น Killing Floor ได้ดีนะครับ ติดใจตั้งแต่ภาค หนึ่งแล้ว
Finish the last ones off,
สนุก มาก
so I can open the trader pod for you. Boom. Come see me. The pod's safely open. Nicely done.
ภาพ กราฟิกสวยงามครับ
Survived without a scratch, huh? You are one very slippery mech.
ทำออกมาได้ดี หลอดไฟ <laughs> อันนี้สามารถทำลายได้นะครับ ใช้ระเบิดก็ต้องระวังนี้คือจะมืด บางอันก็ไม่ ดับนะ
You earned the money. Now spend it.
ซื้อของ ทางซ้ายปืนในร้านนะครับ ทางขวาเป็นปืนอาวุธของเรา ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นเงิน ตรงนี้ก็เป็นราคาขายของ ราคาซื้อ เนี่ยราคา sell cannot buy ตังค์ไม่พอนะครับ เราซื้อแค่ กระสุนพอ
We're almost out of time.
เก็บตังค์ไปซื้อ ปืน
Make your choices.
ดูปืนไฟบ้างเนี่ยครับ มันเหมือนกับ ถังแก๊สปิกนิก ขนาดย่อมนะครับ เอามาดัดแปลงเป็นปืน ทำอะไรไม่ได้นอกจากพ่นไฟ
I'm about to shut the pod.
รอนานมากเลย เดี๋ยวเราไปเทสในห้องที่มีคนเล่นกันดีกว่า